สวัสดีค่ะ Beilew มิซูนะคะ วันนี้นะคะหลิวก็ พอดีว่า นึกขึ้นได้ว่าน่าจะทำคลิปนี้นะคะเผื่อจะมีประโยชน์ให้กับลูกค้าที่กำลังจะซื้อรถใหม่ ลูกค้าเคยมีคำถามเหล่านี้ไหมคะว่า ในเมื่อฉันจะออกรถอยู่แล้วทำไม ฉันจะต้องจองรถ ทำไมต้องโอนเงินจองรถ ทำไมต้องจอง หรือมีคำตอบให้ค่ะ สาเหตุนะคะของการจองรถนะคะ นั่นก็คือถ้าเรานึกภาพง่ายๆนะคะ การโอนจองเงินนะคะ ก็คือการที่เรา confirm สิ่งใดสิ่งหนึ่ง สมมุติว่าเราต้องการซื้อรถกระบะคันหนึ่งนะคะ เราก็โอนจองเงินไปนะคะ จะจำนวนเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเซลล์นะคะ เราโอนจองเงินไปนะคะ เงินนี้นะคะก็จะเป็นเงินที่ถูกโอนเข้าบริษัท เมื่อบริษัทได้รับเงินตรงนี้นะคะ เขาก็จะไปออเดอร์รถนะคะ หรือว่าเตรียมพร้อมรถที่จะมาส่งมอบให้ลูกค้า และในระหว่างที่เตรียมหารถอยู่นั้นนะคะ ก็คือช่วงเวลาที่ลูกค้านะคะ จะดำเนินการทำไฟแนนซ์นะคะ กรณีลูกค้าทำไฟแนนซ์นะ ในช่วงทำไฟแนนซ์นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีไปถึงที่บ้านเนาะ ไปหาที่บ้าน ร้านกาแฟใกล้บ้านที่ทำงาน หรือนอกสถานที่ที่ไม่ใช่โชว์รูมนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถอยู่ที่บ้านสามารถโอนจองเข้าโชว์รูมได้เลย แล้วหลังจากนั้นไฟแนนซ์ก็จะไปหาที่บ้านนะคะ แล้วไปหาที่บ้านหรอไฟแนนซ์ไปหาที่บ้าน เขาเสียอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าทางด่วน ค่าน้ำมันนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ เขาก็จะมีค่าใช้จ่ายของเขา ซึ่งเขาจะไม่เรียกเก็บกับลูกค้า เพราะมันเป็นหน้าที่ของเขานะคะ แต่การโอนเงินจองก็คือการ confirm ที่ลูกค้าเนี่ยจะออกรถจริงๆนะคะ แค่เป็นหลักฐานในการยืนยันนะคะ และคำถามต่อไป เงินจองได้คืนไหมนะคะ กรณีที่ลูกค้าออกรถนะคะ ลูกค้าโอนเงินจองไปเท่าไหร่ เงินจองจำนวนนั้นนะคะ จะนำไปถูก หักจากเงินดาวน์ งงไหม สมมุตินะคะ ลูกค้าดาวน์รถ 200,000 ทำสัญญาไฟแนนซ์ดาวน์ 200,000 นะคะ ลูกค้าโอนจองมา 10,000 วันรับรถนะคะ ในส่วนของเงินดาวน์ลูกค้าจะเหลือเพียงแค่ 100,000 กับอีก 90,000 นะคะ หายไป 10,000 10,000 ที่หายไปก็คือเงินจองที่ลูกค้าโอนเข้ามารวมเป็น 200,000 นะคะ และค่าใช้จ่ายอื่นๆมีไหมนะคะ ขึ้นอยู่กับ โปรโมชั่นนะคะ แล้วก็การต่อรองที่เราได้คุยกับเซลล์นะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่หลิวหมายถึงอาจจะเป็น 1 VAT ส่วนลดเงินดาวน์ 2 ค่าจดทะเบียน 3 งวดแรกนะคะ และที่สำคัญสิ่งที่ลูกค้าจำเป็นจะต้องชำระนะคะ ไม่สามารถขอเป็นส่วนลดได้ นั่นก็คือเงินมัดจำป้ายแดงค่ะ สำคัญมากเงินตัวนี้นะคะ ก็คือเงินมัดจำป้ายแดง ลูกค้าจำเป็นจะต้องจ่ายนะคะ เพราะว่า ยังไงลูกค้าก็ได้คืนอยู่แล้วนะคะ มันเป็นเงินที่ โอนเข้าบริษัทและเป็นการมัดจำในส่วนของป้ายแดง ใน 3,000 นี้มีอะไรบ้างนะคะ 1 แผ่นทะเบียนหน้า 2 แผ่นทะเบียนหลัง และ 3 เล่มป้ายแดง หลังจากที่ลูกค้ามาเปลี่ยนป้ายได้ประมาณ 7-14 วัน ลูกค้าก็จะได้เงินส่วนนี้คืนนะคะ ถ้าเกิดว่าที่ไหนทำฟรีมัดจำฟรีเงินป้ายแดงให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าต้องระวังนะคะ เพราะนั่นอาจจะเป็นป้ายแดงปลอมนะคะ ซึ่งข่าวออกเยอะมากนะคะ ในเรื่องของป้ายแดงปลอม แล้วถามหน่อยว่าถ้าเกิดกับกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ณ ที่เกิดเหตุ เราใครจะช่วยเราได้ถูกต้องไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นที่มานะคะ ก็จะเป็นการคร่าวๆ จริงๆก็จะมาพูดแค่ว่าทำไมเราถึงต้องโอนจองนะคะ เข้าบริษัทเนาะ แค่นั้นแต่ก็ยาวไปหน่อยนะคะ ก็สรุปเป็นว่า เงินจองนะคะ จำเป็นจะต้องโอนจองเข้าบริษัท ชื่อปลายทางจะต้องเป็น บัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ ก็ขอจบคลิปการนำเสนอ เพียงเท่านี้นะคะ หากลูกค้าท่านไหนชอบคลิปแบบนี้ ชอบคลิปที่แบบถามตรงๆ ตอบตรงๆนะคะ สามารถคอมเมนต์หาหลิวได้เลย เดี๋ยวหลิวจะทำคลิปให้ แบบตอบละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ว่างเนี่ยหลิวจะมาไลฟ์ให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้า YouTube กด Subscribe นะคะ และก็ถ้าเป็น Facebook นะคะ อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้หลิวด้วยนะคะ สำหรับท่านวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย